รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนเมษายน 2566 นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ พฤหัสราชาโชคแล้วนะครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับก็จะมีไพ่สวยๆรออยู่นะครับผมติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับแม่พฤหัสราชาโชคแล้วจริงๆนะครับก็จังหวะตรงนี้เนี่ยนะฮะก็
รอกันมาพักใหญ่ทีเดียวครับนะแต่ในสุดการรอคอยก็ต้องถึงจุดสิ้นสุดสักทีนะครับก็จังหวะที่พฤหัสมาเป็นราชาโชคไป1ปีนี่นะครับก็ตั้งแต่วันที่19เมษายนไปจนถึง30เมษายนปี2567นะครับก็จะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าหน้าที่การงานนะครับก็จะ ถึงจุดพีคกันเลยทีเดียวนะครับดีที่สุดนะฮะดีที่สุดจริงๆนะครับเพราะว่าโอ้โหประธานฝ่ายสุภเคราะห์มาเป็นประธานอยู่ด้วยนะครับนะฮะเอาดังนั้นนะมาท่าน มาประทับแล้วก็รับซะหน่อยนะครับรับซะหน่อยนะครับการรับพระพฤหัสก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกครับก็คือท่านก็ไปทำบุญทำกุศลอะไรเหมือนตามปกติที่ท่านเคยทำนั่นแหละครับจะทำทานชีวิตหรือจะทำบุญอะไรก็ได้แต่เมื่อทำแล้วเนี่ยนะฮะก็ให้ อธิษฐานจิตถึงเทวดาพระพฤหัสให้ท่านได้มาร่วมอนุโมทนาใน กุศลผลบุญที่ท่านได้กระทำไปด้วยนะครับนะก็จะถือว่าท่านได้รับทราบแล้วก็จะ สิ่งใดที่จะอำนวยอวยพรให้ตัวท่านประสบความสำเร็จประสบความเจริญรุ่งเรืองได้ผมเชื่อว่าท่านทำแน่นอนนะครับท่านทำแน่นอนนะครับเพราะว่า อะไรการเริ่มต้นสิ่งต่างๆด้วยเจตนาที่ดีด้วย กุศลจิตนะครับก็ย่อมนำมาซึ่งสิ่งต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่ดีติดตามมาเอาเรามาดูดาวกันต่อไปนะครับจังหวะตรงนี้แน่นอนจังหวะแรกนะครับ พฤหัสย้ายเข้ามานะฮะอาทิตย์มหาอุดรออยู่เกาะตรงนี้โอ้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเป็นคู่มิตรคู่อุปถัมภ์นะครับแม่ จริงๆในสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเรื่องการเรื่องงานจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วนะครับนะฮะเพราะว่า จุดนี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่าจะเกิดการหลอมรวมกันของ คนที่จะเข้ามาช่วย คนที่จะเข้ามาหนุนนำ อาทิตย์เนี่ยเป็นดาวการเงินเลยนะฮะเป็นดาวการเงินชัดๆเลยดังนั้นเนี่ยจังหวะแรกนะฮะจังหวะแรกนี่เรียกได้ว่าเงินมาเลยนะเงินมานะครับ ก็ รอนานก็ยังถือว่ารอเราก็ยังได้ดีที่สุดนั่นแหละครับนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยแหมพอวันที่20เนี่ยก็เรียกได้ว่าจะมีจังหวะที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าคลาดนิดนึงนะครับก็ยังไงก็อาจจะเลทไปอีกนิดนึง <laughs> หลัง20ไปแล้วเนี่ยก็คงจะเรียกว่าชัดเจนแจ่มใสขึ้นนะครับชัดเจนแจ่มใสขึ้นนะก็ยังไงก็ยังต้องมีความระมัดระวังอยู่นะครับเพราะว่าตัวดาวพุธเองเนี่ยก็ยังขยับเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับแน่นอนนะฮะเข้าขยับใกล้ราหูเข้าไปเรื่อยๆนะครับโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดโอกาสที่จะเกิดการ เขาเรียกอะไรขุ่นข้องหมองใจเนื่องจากการติดต่อสื่อสารหรืออะไรต่างๆโอ้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกนะฮะการขนส่งการอะไรตรงนี้ บางทีโอกาสผิดพลาดก็มีนะครับอยู่ๆโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่มันเสียก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่าการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันรวมไปถึงหลายๆอย่างอุปกรณ์สื่อสารอะไรต่างๆที่เราใช้อยู่บางทีมันก็ งี่เง่าเอาดื้อๆเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันยังไม่เสียหรอกครับแต่อยู่ บางทีมันเหมือนแบบเฮ้ยมันแปลกๆนะฮะมันแปลกๆอย่าเพิ่งทิ้งเพิ่งขว้างไปเลยครับเพราะบางทีเนี่ยจังหวะที่เรียกได้ว่าขยับผ่านกันไปแล้วเนี่ยเรื่องราวอะไรต่างๆบางทีมันก็หายไปเองเอากันดื้อๆเลยนะครับเอากันดื้อๆเลยทีเดียวนะฮะในจังหวะตรงนี้นอกจากในส่วนที่การงานจะดีแล้วเนี่ยความเป็นลาภผลนะครับก็ดีตามมาด้วยนะครับเพราะว่าศุกร์นะครับนะดาวศุกร์ก็เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของภพลาภะนะครับนะ อยู่กันไปประมาณสักราวเดือนนึงเห็นจะได้นะครับ8 เมษายนนะฮะ ก็ไล่ไปจนถึงช่วงต้นพฤษภาคมนู่นนั่นแหละนะครับเอาเรียกได้ว่ามาส่งมาเสริมกันเลยทีเดียวนะครับก็หาจังหวะอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าหากันได้ง่ายๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเริ่มช่วงแรกของปีเนี่ยนะฮะก็ยังถือว่าอยู่ในไตรมาสแรกอยู่ก็ยังเอานิดนึงก็เราก็มาเริ่มกันดีๆกันในลักษณะตรงนี้ เรื่องดีๆรออยู่เยอะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับการงานนะฮะต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะว่าจังหวะตรงนี้อังคารเข้าวินาศนะครับการงานก็เรียกได้ว่าคงจะมีเรื่องด่วนๆเรื่องอะไรที่เรียกได้ว่า ไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวแต่นะฮะได้รับผลประโยชน์นะครับบางเรื่องก็อาจจะต้องไปทำเป็นเบื้องหลังหรืออะไรต่างๆแต่ไม่ว่าจะทำในลักษณะไหนก็แต่ล้วนแล้วแต่ดีครับผม ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ในการออกคำพยากรณ์แล้วนะครับผม ก็ไพ่มี4กองนะครับมีคำถามมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่มา1กองจากกองทั้ง4นะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับ คำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับแหมเรื่องบูนี่ยังอยู่สู้อยู่เสมอนะครับในการที่จะหาช่องหาทางในการที่จะทำเรื่องราวต่างๆนะครับไม่เคยที่จะหยุดนิ่งเลยทีเดียวนะครับไม่หยุดนิ่งจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นลักษณะที่ดีนะฮะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเหมาะกับภาวะวิสัยในตอนที่เรียกได้ว่า หน้าที่การงานจะมีโอกาสไปดีขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยจุดนี้ขวนขวายได้ครับขวนขวายได้แล้วโอกาสที่จะได้รับผลดีก็มีทีเดียวแต่หลายหลายครั้ง สิ่งที่หา อาจจะเรียกได้ว่าไม่ต้องตั้งใจมาก <laughs> อยากจะพูดอย่างนั้นนะครับเพราะความเป็นราชาโชคมันก็ตลกตลกนะครับบางทีเนี่ยอะไรที่ได้ไม่ได้ตั้งใจอะไรที่ตั้งใจมันก็อาจจะเรียกได้ว่าได้ล่าออกไปอะไรทำนองนั้นดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งใจพอประมาณแต่ความพยายามก็ยังใส่เต็มได้อยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ในภาวะที่ อาจจะลังเล จะเลือกเส้นทางใดในการที่จะทำสิ่งใดคือจริงๆแล้วเนี่ยโอเคครับคนเราก็อาจจะแบบว่าเอ้ยเราต้องเลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะในการที่จะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่บางครั้งเนี่ยมันอยู่ในภาวะที่เกิดแบบ มันอยู่บนทางสองแพร่งจริงๆเราจะเลือกอะไรดีเพราะว่าบางทีเนี่ยสมมติถ้าเราเลือกไปทางหนึ่งมันก็จะไปอีกทางหนึ่งไม่ได้มันก็จะเป็นมักจะเป็นอย่างนั้นเสมอแต่ว่าทีนี้เนี่ยอยากจะให้มองมุมนี้ครับก็คือว่า เราลองเดินไปข้างหนึ่งดูสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับมาเดินอีกข้างหนึ่งแล้วก็ค่อยดูที่ว่าแต่ละข้างเนี่ยมาชั่งน้ำหนักดูว่าข้างไหนมันไอ้นั่นกว่ากันอย่างเงี้ยมันก็จะเรียกได้ว่าชัดเจนนะฮะสมมุติถ้าเลือกไปข้างใดข้างหนึ่งเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะดีเลิศไปเลยหรืออาจจะไปเจอปัญหาในตอนท้ายอะไรก็ได้อย่างน้อยเข้าไปมีประสบการณ์อยู่สักส่วนหนึ่งสักช่วงหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะช่วยทำให้การตัดสินใจนั้นมันดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับโอ้โหเรียกว่าต้องอดทนพอสมควรนะครับกับระยะเวลาที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถามว่าสุดท้ายได้ผลดีไหมได้ผลดีครับได้ผลดีแต่ว่าระยะเวลาที่ใช้ก็อาจจะนานไปสักหน่อยนะครับแต่คงไม่ถึงแก่ขนาดในรูปนะครับนะเธอเขาเป็นไพ่เปรียบเทียบนะครับว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะเรียกว่าได้ผลดังนั้นเนี่ยก็เราอาจจะมองว่าบางอย่างใช้เวลานานเราก็ ทำไว้ส่วนหนึ่งอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่จะเก็บเกี่ยวได้ในระยะเวลาสั้นๆเราก็ทำไว้อีกส่วนหนึ่งมันจะได้รู้สึกว่า ไม่ต้องรอจนนานเกินไปแล้วก็ระหว่างที่รอก็ยังได้ประโยชน์โพดผลจากอีกส่วนหนึ่งด้วยนะฮะไม่ใช่ไม่ดีครับอันนี้ดีนะฮะมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าความเรืองรองหรือ <laughs> เขาเรียกอะไรมันเหมือน จังหวะที่ดีเนี่ยมันพอได้รับแล้วได้รับผลสุดท้ายมันก็ดีมากๆเพราะว่าเราจะมีประสบการณ์เยอะจริงๆสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับอันนี้ปฏิภาณไหวพริบนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับบางทีไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าจะเก่งไม่พอบางทีก็ไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าจะดีไม่พอนะครับคือบางทีคนเรามันน่าอยากเก่งอยากดีที่สุดนั่นแหละแต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็เรียกว่า ประสบการณ์ในห้วงเวลาการที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารในห้วงเวลาเนี่ยมันก็ได้ประมาณหนึ่งการตัดสินใจเนี่ยก็จะต้องตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความรับรู้ในห้วงเวลาเหล่านั้นทีนี้บางทีท่านก็อาจจะมองว่ากลัวมันจะดีไม่พอเอานะครับคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีขนาดท่าน ตัดสินใจ ในเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะฮะ มันจะดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวก็คือจะทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยที่ทำตรงในห้วงเวลาตรงนั้นมันผ่านพ้นไปได้มันรอดพ้นไปได้นะสามารถที่จะทำกำไรได้ในเชิงระยะสั้นนะครับส่วนระยะยาวจะเป็นยังไงนั้นก็คงค่อยสะสมประสบการณ์กันต่อไปครับผม ครับสำหรับในช่วงเดือนเมษายนปี 2566 ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับพฤหัสมาเป็นราชาโชคแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นดีจริงๆดีอย่างยิ่งจริงๆครับเพราะว่ามันดีเด่นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการงานประกอบกับจังหวะ แรกตรงนี้แหมศุกร์เองก็มาอยู่ในช่วงเขาเรียกไงอยู่ในภพลาภผลด้วยดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าใจชื้นใจมาจริงๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎก็อวยพรครับขอให้ได้รับกันมากๆนะครับ